สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเกนชินครับ หัวข้อวันนี้เป็นเรื่องของ Resin อีกแล้ว เพราะ Resin เป็นทรัพยากรที่ช่วยให้เราพัฒนาตัวละครได้เร็วยิ่งขึ้นครับ ยิ่งเรามี Resin มากเท่าไหร่เนี่ย เราก็ยิ่งทำตัวละคร 90 ทำอาวุธ 90 ได้ไวยิ่งขึ้น แต่ เราควรจะรี Resin ไหม หรือเราควรรี Resin แค่พอประมาณ หรือเราควรเลิกรี Resin ตอนไหน นี่คือสิ่งที่คลิปนี้จะมาบอกครับผม อันดับแรกขอพูดก่อนเลยคือ คนที่ควรรี Resin คือทุกคนที่ยังไม่ถึงโลก 7 ครับผม ในช่วงโลก 1-6 เนี่ย ตัวละครมันยังต้องฟูมฟักเยอะมาก คุณต้องการทั้งสมุด EXP ทั้งเงิน หนังสือพรสวรรค์ artifact ทุกอย่าง ของอัปเกรดอาวุธ อัประดับพวกนี้ครับ คุณต้องใช้ Resin หมด ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่รี Resin เลย ช่วงโลก1ถึง6เนี่ยครับ คุณจะไปได้ช้ากว่าชาวบ้านมากๆเลย ดังนั้นผมแนะนำนะครับว่า ถ้าคุณยังอยู่โลก1ถึง6ไม่ถึงโลก 7 ควรรี Resin ทุกวัน วันละ1ครั้ง ทำไมถึงต้องรีวันละ1ครั้ง เพราะว่าการรี Resin วันละ1ครั้งเนี่ยมันประหยัด 1 ครั้งเนี่ยมันแค่ 50 Primogem แล้วได้คืนมา 60 Resin ถือว่าเป็นการตอบแทนที่คุ้มค่ามาก คุณสามารถเอา Resin ตรงนี้เนี่ยไปฟาร์ม artifact เพิ่มได้ ฟาร์มพรสวรรค์เพิ่มได้ หรือฟาร์มเงินสมุด XP เพิ่มได้ รวมถึงฟาร์มบอสตามจุดต่างๆ เพื่อหาของอัพระดับตัวละครได้เช่นกัน ดังนั้นแล้วครับ ถ้าคุณยังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่เพิ่งเริ่มเล่น หรือยังไม่ถึงโลก 7 เนี่ย แนะนำว่าควรรี Resin ทุกวันวันละ1ครั้งเสมอ แต่พอคุณมาอยู่โลก 7 แล้วครับ คุณจะพบว่าเฮ้ยตัวละครเนี่ยมันก็เริ่มเก่งแล้ว 80 ก็เล่นได้ ถ้าเกิดรีบหน่อยก็ 90 ก็ยิ่งเก่งเลย แต่ความต้องการในการพัฒนาตัวละครเนี่ยมันไม่มากเท่าตอน1-6 เหมือนกับพวก 1-6 เนี่ยมันคือเราเพิ่งเริ่มเล่นไงเราต้องทำทุกอย่างสร้างฐานใหม่หมด แต่พอเราอยู่โลก 7 แล้วเนี่ยฐานเราเริ่มแน่นแล้ว เราสามารถเอาตรงนี้เนี่ยไปเล่นไปฟาร์มไปลงดันทุกอย่างได้หมดแล้ว ในโลก 7 ครับ คุณจึงไม่จำเป็นต้องรีบเล่นสักเท่าไหร่ เพราะว่าพอโลก 8 คุณก็ตันอยู่ดีถูกป่ะ มันที่เลเวลนักผจญภัย 55 ครับ ตรงนั้นเนี่ยคุณจะไปโลก 8 คุณจะตันไปต่อยาก เพราะว่ามันมีเรื่องของ EXP เนี่ยกั้นไว้อยู่ มันใช้เยอะมากไปไม่ไหวหรอก ดังนั้น ถ้าอยู่ที่โลก 7 ครับ ไม่ต้องรีบรี Resin ไปโลก 8 มันไม่ค่อยได้ผลประโยชน์ตอบแทนสักเท่าไหร่ครับผม ควรรีแค่ช่วงโลก1ถึง6เท่านั้นครับ พอ 7 ก็หยุดได้แล้ว สำหรับคนที่บอกว่าถึงผมจะอยู่โลก 7 ผมก็ยังอยากอัพตัวละครให้โตไวๆเพราะผมเล่นหลายตัว อันนั้นก็ควรรี Resin ต่อนะ เป็นอีกกรณีหนึ่งคือถ้าเกิดคุณต้องการของอัพตัวละครเยอะๆเนี่ย การรี Resin ยังคุ้มค่าอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณมีทีมที่ใช้ดีแล้วไม่ต้องการอัพตัวละครเพิ่มเติมแล้วเนี่ยครับ การรี Resin ควรหยุดไว้ก่อน ด้วย 2 เหตุผล 1 คือคุณรีบไปผลตอบแทนไม่ได้มากเท่าไหร่ 2 คือการหยุดรี Resin ครับ จะทำให้คุณมี Primogem ไปเปิดกาชาปองมากขึ้น คุณรู้ไหมว่าการรี Resin วันละหนึ่งครั้งเนี่ยมันใช้แค่ 50 Primogem นะดูไม่เยอะแต่ถ้าเกิดคุณไม่รีสักเดือนหนึ่งนะ คุณจะประหยัดไปทั้งสิ้นครับ 1,500 Primogem ซึ่งตรงนี้นี่คือ 10 โลโดยประมาณ 9 โลกว่าก็ตีว่า 10 โลแล้วกันนะคือคุณได้เพิ่มหมุนกระชับปองเนี่ยอีก 1 เดือน ได้เพิ่มอีก 10 โลครับผมซึ่งคุ้มค่ามากถ้าเกิดทำอย่างนี้สักปีหนึ่งก็ 120 โลครับเยอะนะไม่ใช่น้อยดังนั้นครับถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะดองเพชรเพื่อเอาไปใช้ในการเปิดกระชับปองหาตัว 5 ดาวหาไวฟูอะไรพวกนี้ครับคุณควรหยุดรี Resin ซะ และที่สำคัญครับอันนี้เป็นข่าวลือแต่ก็คงจะไม่น่าพลาดนะก็คือในอนาคตครับตัวยอดฮิตอย่างเวนตี้ครีจะกลับมาให้เปิดใหม่ซึ่งมันต้องกลับมาแน่ๆแค่ในข่าวลือเนี่ยมันบอกว่ามาช่วงมีนาเมษาอันนี้เนี่ยเราก็ไม่ยืนยันนะว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ทุกเกมครับมีตัวละครมาแล้วเนี่ยยังไงมันก็ต้องรีกลับมาให้เราเปิดหาผมมันไม่เอาไว้ตู้เดียวแล้วหยุดไม่ให้คนเปิดต่อหรอกเพราะว่าอันนั้นมันขาดทุน limited ยังไงก็ตามนะครับครบปีก็รีกลับมาครับผมดังนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าเฮ้ยอยากทำเวนตี้ C2 C4 อยากทำคี C6 เนี่ยคุณควรหยุดรี Resin เลยครับเพื่อทำการดองเพชรดองไว้เพื่อเปิดหาตัวละครที่คุณอยากได้เนี่ยทำ C สูงๆครับผมตู้แรกอาจจะทำไม่ไหวเพราะว่ามันต้องทุ่มเยอะในการเปิดว่าเวลาในการเปิดก็น้อยแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามันจะรีกลับมา แล้วเราหยุดรี Resin เพื่อรอตัวละครที่จะ rerun ใหม่เงี้ยคุณก็จะมีเพชรในการเปิดหาตัวละครนั้นมากขึ้นอวยตัวไหนก็จะได้เปิดได้ง่ายขึ้นครับในอนาคตดังนั้นครับถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณมีตัวละครที่อยากจะให้มันตัว ระดับดาวสูงๆอยากหามันเพิ่มหรือเปิดหาตัวที่พลาดไปครับการรี Resin ควรหยุดได้แล้วครับ ย้ำอีกทีโดยเฉพาะหลังโลก7นะไอ้โลก1-6เนี่ยรีไปเถอะคุ้มอยู่ใช้เวลาแค่3เดือนก็คุ้มแล้วตรงนั้นแต่โลก7แล้วเนี่ยหยุดรี Resin ได้ก็ดีครับผมประหยัดไป อีกกรณีนึงครับที่อยากจะบอกให้เลิกรี Resin ก็คือคนที่เป็นสายฟรี 100% อันนี้ต้องบอกเลยว่าเฮ้ย รี Resin ไม่คุ้มเลยคนที่ควรรี Resin คือคนที่เติมบัตรรายเดือนนะผมพรแห่งดวงจันทร์น่ะที่ผมทำคลิปไว้ล่าสุดอ่ะอันนั้นน่ะ ดองเพชรก็ได้รี Resin ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่เติมพรแห่งดวงจันทร์นะแล้วคุณรี Resin น่ะ คุณจะเปลืองมากๆคุณจะไม่มีเพชรไว้เปิดกาชาแล้วครับแนะนำว่าคนที่เป็นสายฟรี 100% เนี่ยเรื่องรี Resin ควรตัดใจไป แม้จะเป็นโลกต้นๆก็ตามครับเล่นตาม process ไปดีกว่าไปเรื่อยๆไม่งั้นเนี่ยเพชรคุณจะไม่พอ พอตัวที่คุณอยากได้เข้าตู้ปุ๊บคุณจะไม่มีเพชรเปิดนะผมแล้วพอคุณไม่มีเพชรเปิดตัวที่อยากได้หลุดออกจากตู้ไปทั้งที่คุณกำลังจะการันตีอยู่แล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกหมดหวังหดหู่ครับผมแล้วคุณจะเลิกเล่นเกมนี้ดังนั้นครับถ้าใครคิดจะดองเพชรหรือ มีตัวที่อยากเปิดหาในอนาคตนะครับ แม้ว่าจะอยู่โลกไหนก็ตาม ควรเลิกรี Resin ครับผม โดยเฉพาะคนที่อยู่โลก7เนี่ย เลิกรี Resin ได้แล้ว มันไม่คุ้ม เก็บเพชรไว้เปิดหาตัวละครดีกว่า เพราะตัวละครใหม่ๆเนี่ยต่อคิวกันเต็มเลย เสี่ยว ฮูเต๋า น้องกิเลนนี่เข้าแน่ๆแล้ว แล้วก็ยังมีเรื่องของโรซาเลียที่เป็นแม่ชี4ดาวหรือเปล่าก็ไม่รู้อีก และตัวละครที่จะรีกลับมาใหม่อย่างเวนตี้คลีอีก ดังนั้นครับบอกเลยว่า ตอนนี้เนี่ย ถ้าใครเล่นตั้งแต่ตอนเปิดเซิร์ฟมานะ นี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดครับ ที่จะหยุดรี Resin โอเค เคลียร์ป่ะ ส่วน คนที่ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยตัวละครผมจะโตไวทันไหมผมจะโตตามเพื่อนทันเหรอนี่ผมหยุดรี Resin ไปแล้วเนี่ยคำตอบคือเกมนี้มีสิ่งที่เรียกว่า Battle Pass ครับผม ถ้าอยากได้พวกของอัปเกรดตัวละคร พวกสมุด EXP พวกเงิน หรือกระทั่งพวกหิน คริสตัลตีบวกอาวุธเนี่ยครับ ไปเอาจาก Battle Pass ก็ได้ อย่ารี Resin เลย เอาจริงๆเนี่ย Resin ตอนต้นเกมอะครับ มันเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากนะควรเอาเพชรไปแลก แต่พอคุณมีตัวละครที่ดีเพียบพร้อมอยู่แล้วมีเป็นทีมอยู่แล้วเนี่ย การเอา เพชรเก็บไว้เนี่ยครับ เป็นสิ่งที่คุ้มค่ากว่า คือความคุ้มค่ามันแปรผันกันอะตอนต้นเกมเนี่ย Resin มีค่ามากกว่าเพชร แต่พอท้ายเกมครับ เพชรมีค่ามากกว่า Resin นะ นึกออกป่ะ คือความต้องการใช้งานไม่เหมือนกัน ท้ายเกมเนี่ยคุณมีตัวละครพร้อม ไม่ต้องอัปเกรดไม่ต้องอะไรมากมายแล้ว แต่คุณขาดตัวละครใหม่ แต่ต้นเกมเนี่ย คุณขาดทุกอย่างเลย ซึ่งตรงนั้นนะครับเป็นจุดที่การรี Resin เนี่ยคุ้มค่า แต่พอท้ายเกมปุ๊บเนี่ยเก็บเพชรนะครับ เพชรเนี่ยสำคัญมาก มันคุ้มค่ากว่าสำหรับคนที่อยากไปหาตัวละครนะผม และทุกคนที่เล่นเกมเกนชินเนี่ย ในใจก็รู้อยู่แล้วว่า เรามาเพื่อเปิดหาตัวละคร ส่วนตัวละครจะโตไวโตช้านั้นอีกเรื่องหนึ่งขอให้ได้ตัวมาก่อน พอได้ตัวมาแล้วจะอัปเกรดยังไงว่าอีกทีครับผมนี่คือ จากใจคนเล่นเกนชินส่วนใหญ่นะ เล่นหาตัวอวยกันอยู่แล้ว สรุปท้ายคลิปครับ เราควรเลิกรี Resin ก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าเราอยากเปิดหาตัวละครแล้ว เพชรทุกเม็ดมีค่าดองไว้ครับ เพื่อทำการเปิดหาตัวที่เราอยากได้สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อน ถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้กันด้านล่าง มีอะไรคุยกันได้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย